ระเบิดเถิดเทิงกันอีกแล้วครับสาวไทยเราอย่างโมเมธนัชชาต้องบอกเลยว่าเกมล่าสุดครับทำเอาโรมาเนียเนี่ยปรบมือกันทั้งสนามกึกก้องเหมือนจะได้รับรางวัล MVP ในเกมนี้ด้วยถึงแม้ว่าทีมจะแพ้นะครับแต่ว่าได้รับการยกย่องมากๆแฟนราปิดบูคาเรสต์เนี่ยปรบมือกันแบบกึกก้องเลยแล้วที่สำคัญครับคือในเกมนี้เนี่ยทั้งทีมปรับระบบเพื่อโมเมคนเดียวในการเล่นเกมรุกมันก็เลยทำให้ธนัชชานั้นระเบิดบล็อกฝรั่งแบบโอ้โหมันมือเลยครับเกมรุกโหดตบไปทั้งหมด20คะแนนทำให้สถิติตอนนี้พุ่งมาถึงทำให้สถิติการทำแต้มของลีกโรมาเนียตอนนี้พุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่4ของลีกเป็นที่เรียบร้อยและในคลิปนี้ผมก็มีไฮไลท์มันๆของธนัชชามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มอิ่มจุใจกันด้วยซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลลีกของยุโรปครับของโรมาเนียที่มีสาวไทยของเราอย่างโมเมธนัชชาครับต้องบอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งเป็นเดอะแบกของราปิดบูคาเรสต์เพราะว่าเกมล่าสุดครับต้องเจอกับ CSM ลูโกทีมอันดับที่4ของตารางนะครับโดยก่อนเริ่มเกมเนี่ยราปิดบูคาเรสต์ครับแข่งไปทั้งหมด7เกมนะครับชนะไป2แพ้ไป5ส่วน CSM Logo ครับแข่งไปทั้งหมด6เกมชนะไป4แพ้ไป2นะครับซึ่งดูจากสถิติแล้วก็น่ากลัวพอสมควรเลยและการเจอกันในครั้งนี้ครับถือว่าเหนือความคาดหมายนะที่ราปิดบูคาเรสต์เล่นได้อย่างสูสีครับและก็เป็นการเล่นในบ้านด้วยแต่ก็ยังแพ้ไป3-2ครับซึ่งเกมนี้โมเมก็โชว์แบบจุดขายโชว์ความโดดเด่นตบเป็นแต้มตบเป็นแต้มนะครับทุบแบบบล็อกฝรั่งเนี่ยหงายท้องหงายไส้กันเลยทีเดียวแล้วก็ความทุ่มเทนั้นเป็นเลิศสุดๆสำหรับธนัชชานะครับผมยอมรับหัวจิตหัวใจนะว่ามีความทุ่มเทที่อลังการงานสร้างนะครับฝรั่งเองถึงกับต้องแบบคารวะหัวใจเลยโดยเกมนี้ครับราปิดบูคาเรสต์ก็แพ้ไป3-2นะครับเซตแรกก็แพ้ไป 19-25 เซต2ก็มาชนะได้ 25-20 ซึ่งเซต2เป็นเซตที่ธนัชชานั้นทำแต้มเยอะมากที่สุดครับก็ทำไปทั้งหมด6คะแนนใน25แต้มนี้นะครับส่วนเซต3ก็เป็นราปิดบูคาเรสต์ที่ชนะได้อีก 25-23 นะครับซึ่งโอกาสจะชนะมีอยู่แล้วครับแต่เซตที่4ดันไปแพ้แบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแพ้แบบขาดเลย 16-25 ส่วนเซตที่5นั้นก็สู้กันแบบสูสีเลยครับเล่นกันจนถึงแต้ม14จนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นราปิดบูคาเรสต์ที่ต้านไม่ไหวครับแพ้ไป 14-16 คะแนนส่งผลในตอนนี้อันดับของราปิดบูคาเรสต์ยังอยู่อันดับที่8ของตารางอยู่ครับโดยแข่งไป8แมตช์เนี่ยชนะ2แพ้ไป6ได้ไป7คะแนนส่วนสถิติหลังเกมครับต้องยอมรับจริงๆว่าธนัชชานั้นเป็นเดอะแบกของทีมในเกมนี้เพราะว่าคาตาลีน่าเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับเพราะไม่มีชื่อนะครับโดยธนัชชาเองก็เล่นครบทั้ง5เซตทำไปทั้งหมด20คะแนนครับฟังไม่ผิดธนัชชากดแต้มไป20คะแนน โอ้โห มากที่สุดในทีมเลยครับ แล้วก็มากเป็นประวัติศาสตร์ของเจ้าตัวที่ทำแต้มได้เยอะขนาดนี้นะครับ กดไปคนเดียว 20 คะแนน โดยการขึ้นตีทั้งหมดมากกว่าทุกคนในทีมครับ ขึ้นตีไป 59 ครั้ง ผิดพลาดเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับธนัชชาถือว่าการตีแล้ว error เนี่ยมีน้อยมากๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ 1-2% เท่านั้นสำหรับธนัชชาสุขสด แล้วการตีที่ยอดเยี่ยมเนี่ยก็ตีแบบได้แต้ม 20 ครั้งเลยทีเดียว ส่วนความแตกต่างของเกมนี้มันแตกต่างจากเกมก่อนหน้านี้มากๆนะครับ เพราะการไม่มีคาตาลิน่าตัวตีที่เป็นเดอะแบกร่วมกันกับธนัชชานั้น มันส่งผลมากๆต่อเกมรุกครับ นั่นก็ทำให้ราปิดบูคาเรสต์เลือกที่จะให้ธนัชชาเนี่ยเล่นเกมรุกอย่างเดียวเลยครับ โดยไม่ต้องสนเกมรับ โดยไม่ต้องสนบอลแรก เพราะการรับบอลแรกของธนัชชาครับรับไปทั้งหมดเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ โอ้โห เรียกว่าแทบไม่ต้องรับเลยเล่นเกมรุกอย่างเดียว ปรับแผนนี้เพื่อธนัชชาเพียงคนเดียวด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลีกยุโรปอย่างโรมาเนียอย่างทีมราปิดบูคาเรสต์เนี่ยจะปรับระบบเพื่อคนไทยของเรา การไม่มีคาตาลิน่าเนี่ยมันส่งผลต่อทีมมากๆนะครับ แต่ว่าการมีธนัชชามันก็เพิ่มแรงกระเพื่อมในเกมรุกได้เป็นอย่างดีนะครับ เกมนี้ทำไป 20 คะแนน ส่วนผู้เล่นคนอื่นครับ อย่างแดนิเอล่ามาเรียเนี่ยก็ทำไป 17 คะแนน หรือว่าเซวาริก้านาตาชาเนี่ยก็ทำไป 14 คะแนน น่าเสียดายมากๆที่แพ้ในเกมนี้ครับ ซึ่งหลังจบเกมธนัชชาเองก็เหมือนถูกได้รับยกย่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่มีสถิติบอกมาว่าได้รับรางวัลอะไรหรือเปล่า แต่เหมือนเป็นการถูกยกย่องความโดดเด่นที่สุดในทีมนะครับ เพราะได้ออกมาขอบคุณแฟนๆเนี่ยเพียงคนเดียวเท่านั้น และก็ได้รับเสียงปรบมือกึกก้องทั้งสนามเลย ถึงแม้ว่าแฟนราปิดบูคาเรสต์เนี่ยจะไปดูกันน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ใจไปเต็มๆกับฟอร์มการเล่นของธนัชชาในวันนี้ทุกเกมเลย ความทุ่มเทเนี่ยเต็มเปี่ยมนะครับล้นมือ แล้วมันก็ทำให้ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีกับธนัชชาสุขสด และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ หลังจากจบเกมนี้ ธนัชชาเองก็มีสถิติผู้เล่นที่ทำแต้มมากสุดของลีกโรมาเนียนะครับ อยู่อันดับที่ 4 ของลีกเลยทีเดียว ถือว่าติดท็อปแบบเหลือจะเชื่อนะครับ เพราะมีผู้เล่นทั้งหมด 110 คน แต่ธนัชชาพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของ 110 คนได้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโอ้ยเห็นแบบนี้แล้วก็เหลือจะเชื่อจริงๆ แล้วการเสิร์ฟ ace เนี่ยถึงแม้ว่าเสิร์ฟ ace ไม่ได้แต่ก็ยังอยู่อันดับที่ 9 ของตารางอยู่ เสิร์ฟไปทั้งหมด 9 ครั้ง เหลืออย่างเดียวในตอนนี้ถ้าเกิดว่าคว้าชัยชนะได้เนี่ยอาจจะเห็นธนัชชาติดทีมยอดเยี่ยมของลีกโรมาเนียในสัปดาห์นี้ก็ได้แต่ไม่ชนะเนี่ยแหละครับมันก็เลยเป็นประเด็นหลักที่เขาเอาทีมที่ชนะเนี่ยมาติดทีมยอดเยี่ยม เคยติดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณแมตช์ที่ 2 แมตช์ที่ 3สำหรับธนัชชาที่ติดทีมยอดเยี่ยมมาเป็นอันดับที่ 4 ได้ ก็ยังคงต้องหาชัยชนะต่อไปสำหรับราปิดบูคาเรสต์นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะการที่เราเห็นฟอร์มธนัชชาเล่นดีแบบนี้ มันก็ชื่นอกชื่นใจกับแฟนชาววอลเลย์บอลไทยของเรา เชื่อว่าการไปเล่นลีกยุโรปครั้งแรกของน้องนั้น จะสามารถพัฒนาศักยภาพได้อีกก้าวมาอีกระดับหนึ่งได้ ซึ่งดูจากตอนนี้การเล่นดุดันเหลือเกินครับทั้งจังหวะการขึ้นตีจังหวะ timing การกระโดดจังหวะ timing การเล่นกับเพื่อนเนี่ยเข้าใจกันเป็นอย่างดีเหมือนอยู่กับทีมมานาน ตอนนี้ก็ยังคงต้องรอติดทีมยอดเยี่ยมต่อไปนะครับถ้าเกิดเล่นดีแบบนี้แล้วทีมชนะผมคิดว่าโอกาสน่าจะมาแน่ๆ โดยในเกมต่อไปครับราปิดบูคาเรสต์จะต้องพบกับ CSM บูเคเรติทีมอันดับที่ 9 ของตารางครับ เป็นทีมที่สูสีแล้วเกมนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าจะเก็บชนะได้ ยังไงรอติดตามกัน และในคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ มาชมไฮไลท์ของโมเมกันบ้างที่ผมพบว่าเล่นดีเหลือเกิน เล่นได้โดดเด่นเหลือเกิน จะเป็นยังไงครับ พอดูไฮไลท์แล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะกระจ่างทันทีกับการเล่นของโมเมธนัชชาสุขสดสาวไทยของเราที่เปิดตัวเดบิวต์ฤดูกาลแรกกับลีกของยุโรป โดยเรามาเริ่มที่จังหวะนี้ครับ ยกไม้โมเมหยดหยอดแล้วเป็นแต้มเลยครับราปิดบูคาเรสต์และดู passion ของโมเม คือ passion เต็มเปี่ยมเต็มล้นอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าที่ฝรั่งชอบเนี่ยดูครับ แม่จังหวะนี้ถึงแม้ว่าจะบล็อกก็ยังแบบงัดขาขึ้นมาเตะขึ้นมาเหมือนตะกร้อ สุดๆครับ ดูอีกหนึ่งจังหวะครับ จังหวะนี้ ราปิดยกขึ้นมาโมเมฟาดเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับฝั่งขวา แล้วสังเกตตำแหน่งของธนัชชาดีๆครับ จะเป็นตำแหน่งของคาตาลีน่าเลย เพราะไม่ต้องรับบอลแรก รอตีอย่างเดียวครับ พอ รับบอลเสิร์ฟปั๊บเนี่ยธนัชชาจะหมุนวนมาตีครับแล้วจังหวะนี้ธนัชชาวิ่งอุ้ยไม่ได้ครับไม่ถึง แต่ดูความทุ่มเทครับ เป็นคนเดียวนะที่พุ่งไปรับบอลแบบนี้ขณะฝรั่งเองก็ยังต้องขอจับมือหน่อยนะครับ ขอดึงขึ้นหน่อยเพราะว่าทุ่มเทเหลือเกิน เอาดูหนึ่งจังหวะครับ ตัวเซตก็ยกไม่ธนัชชาวิ่งมาฟาดหยดหยอดไม่ได้ครับ เขาพุ่งบล็อกแล้วแก้คืนยอดมายังรองได้เหมือนกัน เอาละจังหวะนี้ฟรีบอลไปครับ under ขึ้นไปแล้วยกมาบอลเร็วธนัชชาอุ้ย แม่โดนตบจี้จังหวะนี้ก็ต้องยอมจริงๆนะครับ บอลมันมาเร็ว ดูกันต่อเลยครับ จังหวะนี้เขา under มาหัวเสาหยดหยอดธนัชชารองเอง แล้วว่าไงจังหวะนี้ฟาดเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห และดู passion ธนัชชาครับ เป็นคนรองบอล แล้วทำให้ทีมได้แต้มแบบนี้ก็ถือว่าความยอดเยี่ยมเต็มล้นเหมือนกัน เอาหนึ่งจังหวะ รับบอลแรกไม่ดี เอาต้อง under ฟรีบอลมาอีกแล้ว ธนัชชารับเองตีเองไหม ยกขึ้นมาธนัชชาจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ เอาละครับ ยกขึ้นมาอีกครั้งหัวเสาฟาดคืนไม่ได้เหมือนกัน ธนัชชาฟาดอีกแล้ว โอ้โห ได้แต้มไหม ไม่ได้ครับ แม่เป็นจังหวะฟาวครับ แต่ว่าความทุ่มเทก็ เยอะมากๆนะครับ แน่เห็นธนัชชาเล่นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ และดูจังหวะนี้เพื่อนฝรั่งส่งมาให้อีกแล้วหยอดไม่ได้ครับโดนรองแล้วหัวเสาฟาดมาไม่ได้เหมือนกันแล้วเล่นบนจังหวะเดียวไม่ได้ครับธนัชชาอีกครั้งหนึ่งฟาดอีกครั้งยังไม่ได้อีกแล้วโอ้โหแลลี่กันนานครับแต้มนี้ฟาดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้อีกแล้วติดบล็อกเอาอุ้ยข้ามมาแบบนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหสุดๆความเหนียวแล้วบอลเร็วเรียบร้อยครับ แม่กว่าจะได้แต้มนี้ทุลักทุเลเลยครับสำหรับราปิดบูคาเรสต์ แต่ CSM ลูโก้เนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกัน อีกหนึ่งจังหวะครับธนัชชาวิ่งวิ่งแล้วเห็นธนัชชาแล้วฟาดจังหวะนี้ทุบจุกฉุกครับ ไม่ต้องเรียกฟาดครับลูกนี้ต้องเรียกทุบเลยครับหนักจริงๆธนัชชาสุขสดครับชื่อนี้ผมคิดว่าแฟนราปิดบูคาเรสต์น่าจะจำไม่ลืมกับ passion การเล่นแล้วก็วินัยในเกมรุกนะครับดูจังหวะนี้เขาตีไม่ได้เป็นจังหวะหวานเจี๊ยบธนัชชาไหมหวานเจี๊ยบโอ้โห หวานเจี๊ยบจริงๆด้วย แม่หยอดหลอกบล็อกใหญ่ถึง2คนนะครับ พยายามจะจับบล็อกธนัชชานะแต่ธนัชชาก็ดิ้นไปดิ้นมา เหมือนเป็นแผนของโค้ชราปิดบูคาเรสต์ด้วยแล้วดูจังหวะนี้ฟาดมารับได้ธนัชชาวิ่งวิ่งไม่ทันครับ แม่ใจคอน้องก็จะวิ่งไปรับบอลให้ได้นะครับถ้าใกล้กว่านั้นหรือว่าไม่มีช่างภาพเนี่ย อาจจะวิ่งถึงก็ได้นะสถานะชาอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆมาดูกันต่อครับดูจังหวะนี้โอ้ยรับบอลแบบ ตะเลินเยอะเลยครับแล้วดูธนัชชาไหมยกมาธนัชชาไอ้คนเดียว โอ้ต้องยอมจังหวะนี้ครับ ทุบเลยครับพื้นแทบแตก แล้วตีทะแยงแบบมันรับยังไงนะครับตีทะแยงแบบนี้ธนัชชา ต้องชมครับพัฒนาไปเยอะมากแล้วธนัชชาอีกแล้วหยอดมา ไม่ได้ครับเขารอง แล้วจังหวะนี้เขาหยอดมาเหมือนกันธนัชชาวิ่ง ยังดีครับที่ปล่อยออกได้ แม่เกือบเหมือนกันครับจังหวะนี้อ่านเกมดีนะครับก็ยังเป็นราปิดบูคาเรสต์ที่ได้แต้มอยู่ฝรั่งก็แตะมือกันหน่อยครับแตะมือกันหน่อยเล่นแบบนี้ ขออยู่ยาวๆเลยได้ไหมเอาละดูจังหวะนี้เขาฟาดมา defense ขึ้นมาได้แล้วบอลไหลหลังจังหวะนี้ไม่ได้ธนัชชารองแล้วดูหัวเสาฝั่งนี้ตีเรียบร้อยครับมีส่วนร่วมกับทีมอีกแล้วครับธนัชชา รองวันดีนะครับถึงแม้ว่าจะได้ไม่รับบอลแรกก็ตามแต่ว่ารองบอลดี เอามาดูกันต่อครับยกขึ้นมาหัวเสาฟาดจังหวะนี้ไม่ได้เอายังได้อยู่เอาจังหวะนี้ ไปพลาดกันเองครับน่าเสียดายครับจังหวะนี้ราปิดบูคาเรสต์ อีกจังหวะหนึ่งครับยกมาธนัชชาหยอดไม่ได้ครับโอ้ยเอาได้ด้วยครับพลาดกันเองครับ โอ้โหยืนเมื่อกี้นี่ประมาณ4คนแต่ไปพลาดได้ยังไงจังหวะนี้ แล้วดูเอาคืนไหมเอาคืนครับโอ้โหหนักเหมือนกันนะ เขาก็เอาคืนเหมือนกันครับธนัชชาก็พยายามจะวิ่งแหละแต่มันไม่ทันจริงๆบอลมันฉลับครับเดาไม่ออกว่ามันจะไปทิศทางไหน เอาดูหนึ่งจังหวะยกขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้ไม่ได้ธนัชชาเกร็งมือรอแล้วครับไม่ได้อีกเหมือนกันอีกหนึ่งจังหวะไหมธนัชชาขอเบิ้ลยังไม่ได้อีกครับธนัชชาไหมธนัชชาไหมยังไม่ให้ครับโอ้ยนะพักหน่อยเอาจังหวะนี้แรนดี้กันนานแล้วขอเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โหธนัชชาสุขสด แก้แต้มนี้ได้สำเร็จนะครับตีไปถึง3ครั้งแต่ยังไม่ได้ครั้งที่3ครับ confirm ทันทีเอาดูบอลเร็วไม่ได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ ยกมาแล้วฟาดจังหวะนี้ยังไม่ได้เหมือนกันแลนลี่กันอีกแล้วครับธนัชชาขอบ้างไม่ได้ครับ โอ้โหน่าเสียดายแล้วก็เป็นช็อตสุดท้ายเลยครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นฝั่งราบิดบูคาเรสต์ที่แพ้คาบ้านไป3-2 ถึงแม้ว่าจังหวะนี้เนี่ยจะเป็นธนัชชาที่ตีไปติดบล็อกนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเล่นแบบภาพรวมทั้งเกมธนัชชาดูดีเลยนะครับทำไปถึง20คะแนนและก็เป็นเดอะแบกของราปิดบูคาเรสต์อย่างแท้จริงในตอนนี้หลังจบเกมเนี่ยมีเสียงปรบมือจากแฟนๆราปิดบูคาเรสต์ที่ปรบให้กับธนัชชาคนเดียว เหมือนจะได้รับการยกย่องอะไรบางอย่างนะครับถ้าเกิดไม่ผิดนะน่าจะได้รับรางวัล MVP สำหรับเกมนี้หรือเปล่านะครับถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็ให้ MVP ได้ นี่คือธนัชชาสาวไทยของเรานะครับเพื่อนร่วมทีมก็ถึงกับต้องเรียกมาก่อนเลย ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจจริงๆครับกับการเดบิวต์ที่ลีกยุโรปครั้งแรกและได้ดีขนาดนี้เนี่ยครับจังหวะนี้ครับแฟนๆราปิดบูคาเรสต์ต้องถึงกับปรบมือให้เลยเพราะว่าเธอนั้นเล่นดีเล่นโดดเด่นเหลือเกินถึงแม้ว่าทีมจะแพ้นะครับอันนี้ก็ ยินดีกับน้องด้วยที่โชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้ในลีกของโรมาเนียลีกของยุโรปนะครับการไปเล่นฤดูกาลแรกเนี่ยมันยากเสมอแต่ธนัชชาทำเหมือนง่ายครับประสบการณ์จากลีกญี่ปุ่นนั้นสอนและก็ขัดเกลามาเป็นอย่างดีเกมต่อไปครับก็จะลงแข่งขันในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ยังไงก็รอติดตามกันได้ครับและเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสชนะได้เพราะเจอทีมระดับใกล้เคียงกันเป็นทีมโซนท้ายตารางยังไงรอชมรอตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย